ที่นี่ดอยตุง จังหวัดเจียงไฮ้ครับ วันนี้ติ๊กจะปามาแชะ ชิม ชิลช็อปช่วยโลกกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ไอติ๊กอยู่ที่ดอยตุงแหมแล้วนะครับ ปีแล้วมาและติดอกติดใจ ปีนี้ก็เลยพลาดมาได้กับเทศกาลสีสันแห่งดอยตุงครั้งที่ สิบเอ็ด ไปพอกันครับว่ามีอะไรอย่างน่าสนใจพ่องไปครับ เทศกาลสีสันแห่งดอยตุงครั้งที่ สิบเอ็ด ปีนี้มาในธีม Winter Wonder ดอย ปล่อยใจปล่อยจอยในดินดอยมหัศจรรย์ดอยตุง X New Year และนี่คือสวนดอกไม้ระบายดอยจุดที่ทุกคนต้องมาฮื้อได้ครับ งามขนาดทุ่งดอกไม้เมืองหนาวที่จัดเต็มแบบสุดๆ สีสันสดใสถ่ายมุมไหนก็งามไปหมดเลยครับ
เดี๋ยวไอ้ที่จะพาไปเช็คอินกับ สิบเอ็ด จุดขบวนวันเดอร์ดอยครับไป
ไฮไลท์ที่พลาดมาได้เลยก็คือ สิบเอ็ด จุดขบวนวันเดอร์ดอย สัตว์มหัศจรรย์ที่สร้างป่าใหญ่ให้กับดอยตุงนะครับ เป็นตัวการ์ตูนลายเส้นนะฮักนะฮักของศิลปินรุ่นใหม่คุณนิวเยียที่มีความสดใสเป็นเอกลักษณ์ครับ
นี่ปะแล้วปะแล้วไปเห็มจุดแล้วสองจุดเลยกันนะนี่นี่นี่มีนี่เห็มจุด หลังแมวนี่ก็แม่น
น้องแววแมวดาวนักล่าแห่งป่าดอยตุงขู่ฟ่อๆเลย แมวก็อื้อไอติ๊กเนี่ย <laughs> บันไดสายรุ้งมุมถ่ายรูปท้องฟ้ากับสายรุ้งสไตล์วันเดอร์แบบมินิมอลโหคายังมาชันยงยงจุดนี้ก็น่าฮักขนาดเลยครับ พี่ตัวโต ยักษ์ใหญ่ใจดีสัตว์ในตำนานของพี่น้องไตครับ ซึ่งก็เป็นหนึ่งชนเผ่าบนดอยตุงด้วยครับ อันนี้คือนกโพลาโดกหกปกนะครับ นักร้องแห่งสวนแม่ฟ้าหลวงที่เต้นระบำอยู่บนหางนกยักษ์ เอ มาถึงนี่แล้วมันครบ สิบเอ็ด จุดหรือยังฮะช่วยไอติ๊กนับหน่อย แล้วก็ตัวมาเช็คอินให้ครบ สิบเอ็ด จุดกันเนอะเฮาแวะชื่นใจกับคราบช็อกโกแลตแต๊ๆที่คาเฟ่ดอยตุง จะสั่งฮ้อนสั่งเย็นก็ได้ หอมละมุนรสชาติเข้มข้นสุดๆ มาต่อกันที่กาดชนเผ่าครับ เมนูเด็ดๆของหกชนเผ่าบนดอยตุงนอกคองคายนาคเตลม่วนขนาดเลยครับ
น่ากินขนาด ทอดแล้วก็ย่างตัวปุกตะไดเนี่ยหมูดำสามสิบหมูบะดำสามบาทโอ้ อันนี้น้ำอ้อยน้ำอ้อยใส่กินกับข้าวปุกกินกับข้าวปุกนะครับแต่ข้าวปุกคือ หมดแล้ว มีไก่มีเนื้อแล้วก็มี สูนกันอันนี้ประดมอะไรอย่างกันแล้วนี่เออ
อันนี้เขาแจกฟรีค่ะ
ความจริงบ่ได้เป็นอย่าง
ไม่ได้เป็นไรค่ะ
คือคือ คือเป็นแจกฟรีก็เลยเอาเอามา
ดมเพลินๆไปค่ะ
ดมเพลินๆอ๋อ
นักท่องเที่ยวมีความสุขป่อกาแม่ขายมีความสุขอายที่คนกินนี่ก็มีความสุข กินไปชมวิวดอกไม้งามๆกันไปฟินสุดๆแล้วครับ มุมชิลๆก็มีครับ ชมการแสดงของน้องๆตึงหกชนเผ่า หรืออยากจะมาชิลแบบสร้างสรรค์ก็มีกิจกรรมเวิร์กช็อปสร้างผลงานด้วยมือตัวเก่าไม่ว่าจะเป็นการทำสร้อยข้อมือที่ห้อยโทรศัพท์ paint เซรามิก paint กระเป๋า
เป็นกระเป๋า อยากละอยากละเอาบ่ไหวอะ
สำหรับไอติ๊กเอาเม็ดบีดลีดร้อนนี่ก็ปอละ ถ้าจะรอดอยู่ แต่ก็ต้องใจสมาธินักแกอยู่เนอะ
ใช้เวลาไปเมินขนาด ได้แล้ว
สายชอบก็บ่ควรพลาดเนอะของน่าฮักน่าฮักของบนดอยเสื้อผ้าหมวกกระเป๋าแล้วก็แฮมเปอร์เลอร์ซื้อไว้ใจเองก็ได้ หรือเอาไปเป็นของฝากก็ดี มีให้เลือกซื้ออย่างหลากหลายเลยครับ เทศกาลสีสันแห่งดอยตุงครั้งที่ สิบเอ็ด เป็นงานปลอดคาร์บอน เน้นการใช้บรรจุภัณฑ์ที่ทำมาจากวัสดุธรรมชาติ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและสามารถย่อยสลายได้ครับ มาปล่อยใจปล่อยจอยในดินดอยมหัศจรรย์ด้วยกันนะครับ ที่นี่ดอยตุงจังหวัดเจียงไฮ้ครับกับเทศกาลสีสันแห่งดอยตุงครั้งที่ สิบเอ็ด ทุกวันเสาร์วันอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ตั้งแต่เวลา แปดโมงจนถึง หกโมงแลง มีถึงวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปุ้นเลยเนอร์มาแอ่วกันนักๆนะครับ พิเศษฮับไปเลยคูปองมูลค่า สองร้อย บาท แค่บอกว่ามาจากช่องไอติ๊กบดาย สามารถฮับคูปองได้ที่ซุ้มแลกของขวัญเลยครับ